จะมารีวิวสลามอะไรครับเนื่องในเราไม่ได้รีวิวมากันนานนะ
สุวรรณา
โอเค ขอไปกล้องนิดนึงนะที่ว่ามันผิด
ในชั่วชีวิตข้าไม่ได้
พลาด โอเค
แม้แต่ชั่วลมหายใจของข้า
ก็ว่าเราตั้งสลามนี้ว่าสลามวุ้นนะ เพราะมันดึงแล้วเหมือนวุ้นดี เห็นไหมเห็นไหมมันก็จะขาดเลย
อย่าทรงทำร้ายพระองค์เลยพระเจ้าค่ะ อะไรก็มักไม่เป็นดังใจหวัง
จะเอาออกมาให้ดูก็ได้
พระธิดาสุวรรณดาราอาจจะประทับอยู่ที่ไหนสักแห่ง
นี่ เดี๋ยวนะ
จะต้องได้พบกันอีกพระเจ้าค่ะ
ขอเป็นแม่ไอ้
แล้วเมื่อไหร่ล่ะ
นี
เมื่อไหร่ข้าจะได้พบนางอีก
่มันได้เหมือนเลยใช่ไหมล่ะ มันมา
นางหนีข้าไปแล้ว เมื่อไหร่จะยอมให้ข้าพบหน้า พระโอรสปิ่นแก้วเสด็จออกจากวังมิถิลาตอนกลางวัน
เค เราก็จะมา
รับ
ที่ไม่รู้มันว่ามัน
ว่าเหตุที่ทำให้สับสน
ขอโทษนะ เดี๋ยวกล้องเอง
จนวุ่นวาย
โอเคเราที่ไม่รู้ว่า
เนื่องมาจากพระโอรสเองพระเจ้าค่ะ พระปิ่นแก้วพี่ข้า อาจจะทรงคิดถึงความผิดที่เคยกระทำไว้เพราะความทะนง ทั้งนี้
นี่ใส่กิ้งเลย
ความรัก ความรักที่พี่มีต่อน้องพระเจ้าค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดี บ๊ายบาย